สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันเห็นเสื้อผ้านั่นเอง จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลย ถ้าผู้ฝันนั้นฝันว่ามีคนเอาเสื้อเก่าๆมาให้ ทำนายว่าจะได้รับความเดือดร้อน ที่เกิดจากคนที่มีอายุน้อยในบ้าน เป็นลูกเป็นหลาน หรือมีคนอายุน้อยมาขออยู่ร่วมชายคา และนำความเดือดร้อนมาให้คุณ ช่วงนี้โชคไม่ค่อยดี ให้หมั่นสวดมนต์ภาวนาไหว้พระ หรือทำบุญทำทาน ชีวิตจะได้ดีขึ้น เวลาใส่บาตรก็อย่าลืมนำดอกไม้ไปถวายพระ เพราะมันจะช่วยทำให้แก้เคล็ด และก็ห้องน้ำในบ้านหมั่นทำความสะอาด เพราะจะทำให้แก้เคล็ดได้ แต่ถ้าหากฝันเห็นเสื้อที่สวยงาม ตำราหนึ่งบอกว่าดวงคุณนั้นกำลังไปได้สวย จะมีคนเข้ามาช่วยอย่างไม่ขาดสาย ช่วงนี้ชีวิตดูมีความสุขสดใสร่าเริง ใครพบเห็นก็ดูสดชื่นไปตามกัน ความเจริญก้าวหน้าของคุณจะมาจากการถ่อมเนื้อถ่อมตัว กับคนที่มีอายุมากกว่า สำหรับเรื่องของความรัก คนโสดจะได้พบรักกับคนที่อยู่ทางไกล หรืออาจจะได้พบรักในต่างแดน ความรักถือว่าก่อตัวขึ้นอย่างราบรื่นและดีในช่วงนี้ แล้วก็มีคนมาแอบชอบคุณ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ระวังปากเสียงกับคนรัก ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ สูญเสียง่าย ให้ลดทิฐิลงมาก็จะดีขึ้น อย่าใช้อารมณ์เป็นการตัดสินใจ ในเรื่องของการงานการเงิน การตัดสินใจของคุณจะมีคนมากังขา ระวังศัตรูคู่อาฆาตของคุณจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ ด้านการเงินมีเกณฑ์จะได้เสียทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นรถนาฬิกาทอง อย่าไว้ใจใคร เพราะความเชื่อใจจะทำให้เสียรู้คนอื่น สำหรับคนที่ทำงานอิสระ การเล่นหุ้นเล่นหวยก็จะไม่ได้ไปตามที่หวัง ถ้าให้ผ่านวันเกิดของคุณไปอาจจะดีขึ้น เลขเด็ด เลขมงคล 04 007 194 049 หากใครถูกหวยด้วยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย